นั่นนะ
อ๋อ
อ๋อค่อยๆเปิด
ไม่ใช่คืออาวุธ
ไปหยิบไฟฉาย เสียงมันน่ากลัวยังไวสัตว์ เสียงเหมือนใครโหยหวนเลยเฮีย
พี่ก้าแล้วซ่อมไปไหนล่ะไม่เอาซ่อมไปด้วย
อ้าวอ้าวเฮียเฮียไฟฉายตก
ซ่อมมันไปติดอยู่หลังคาเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันเป็นแบบทางแบบลงไป ยาวๆเลยวะไฟฉายตกด้วยแป๊บหนึ่งนะ
วิ่งไปดิ วิ่งไปดิวิ่งไปดิวิ่งไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหยิบไฟฉายก่อน
วิ่งแบบ I love you
ไฟฉายช่างแม่งไปวิ่งไปเลยเฮีย go
ทางออก
มันคือทางสู่สวงสวรรค์คาลัย
กูว่าไม่น่าใช่อ่ะเฮีย
อ้าว
Door is missing the
The door is missing อ๋อไอ้ไอ้นี่ไงไอ้ที่หมุนข้างบนอ่ะคือแบบที่หมุนก่อน
เออไอที่หมุนอ่ะแต่กูต้องกูว่าต้องหยิบ
เจอชน
กูต้องหยิบไฟฉายอ่ะ มันมี
ไฟฉายมึงหายไปไหนอะ
เราไปนี่ก่อนไหมเราไปทางบันไดที่ลงไปข้างล่างในบ้านอ่ะเผื่อมันมีอะไร
ก็ดูหมดแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้ว
ยังไงก็ได้
เอ้ยยังไม่ได้ลงไปเลยบันไดข้างล่างมันมีมันมีบันไดทางทางบันไดไปต่อเว้ย
ไอ้เหี้ยใครกระโดดอยู่ข้างหน้ากูเลยน่าเกลียด
เอาเหรอ
เออ เอ้ยกูว่ากูว่านะ
รีโหลดไปโหลดไป
เออ <laughs> reload ดีกว่า
อ่ะแล้วไฟฉายไปไหน
ไฟฉาย
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมที่พื้นอะ
อ๋อ มีใครจะถือปะเดี๋ยวกูถือให้
ตรงนี้ ตรงนี้
เดี๋ยวกูถือเองก็ได้นะ
ตรงนี้
อ่ามา
ตรงนี้
ตรงนี้
ชี้ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปกูไปกูไปตรวจดูให้ก่อนว่าไก่มันเกิดป่ะ
ขึ้นมาหยิบขึ้นมาต้องชี้ไง การทำงานมันต้องชี้
ดาชีน่า อ้าว
เหี้ยการทำ
ต้องชี้แล้วถ่ายรูป
ชี้ ชี้
คุณคุณนั่นน่ะชี้เนี่ยเหี้ย
เอ้ยเฮียไก่เกิดว่ะไก่รีสปอน
อะไรวะไอ้เหี้ย ฆ่าไปแล้ว โกงกูแล้ว
โกงไงไก่มึงบอกมึงยังเกิดได้เลยแต่มันกูจะเกิดไม่ได้อะ
เนี่ยหินหินหิน
กูเอาเออเอาหินไปฟาด หินไปฟาดหน้า
หินหิน ตรงนี้ตรงนี้ ชี้
ชี้
ตรงนี้ตรงนี้ นี่อันนี้ ไหนอะไม่เห็นมีเลย
อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อเออห้องนี้ไม่มีนี่หว่า
มีมีกูจำได้ว่ามีตรงนี้ตึงตัวนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ ตาย
ตายแล้ว
ตายหนึ่งตัว
เนี่ยเนี่ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งล่างน่าต้องใช้
ตาย
เยี่ยมเก่งเลยวะ
เหี้ยรักฆ่าไก่ไอ้สัส
หมีนะฆ่าไก่หมีตะปบไก่หยิบไม่ได้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เงยงอมือขึ้นก่อนงอมือขึ้นแล้วมุนมุน
มึงเกาทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงควรจะแลกคันเหรอเหี้ย
ถือแฉลงโบกไปมากางนิ้วขึ้นและลง
เหี้ย เหี้ยมึงเกาทำเหี้ยเลย
พับมือมือแต่ไหล
เวลาเรา respawn ใหม่มันไอเทปนี่ก็เกิดใหม่ปะวะ
เอาชาไปทำอะไร
ไปกินชากัน กินชาไหม
ไอ้เหี้ยมึงเป็นอาบังไอ้เหี้ยชาชักไอ้เหี้ย
ชาชัก ไปควรมีไฟฉายนำดิ <laughs> นะลงลงบันไดอ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้เออทางนั้นแหละ นะลงบันไดเนี้ยลงบันไดเนี้ย
โอ้มีบันไดต่อไปด้วยเหรอวะ
เฮ้ย <laughs> แม่ง น่ากลัวชิบหายเลย ไปไป อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงอย่าเพิ่งหยุดสิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะมีสัญลักษณ์ไอ้นี่ด้วยอ่ะ นิวเคลียร์
เฮ้ยมีรหัสด้วยมีรหัสด้วย
เหรอ
เนี่ยมันให้ใส่รหัสอ่ะ
ศูนย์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 
เราเรายังไม่รู้อ่ะ
หันไปทางนู้นดิมีอะไรวะ display อ๋อมันเป็นมันเป็นเหมือนนาฬิกาต้องใส่เวลาตอนนี้เปล่า ลอง
ลองใส่ดูดิ
หนึ่งตีหนึ่ง
เออขึ้นไปดู
เนี่ยหนึ่ง
ศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองน่าลองดู
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ไหม น่าจะให้ใส่ในเวลาในนาฬิกาปะ
อ่าลองดูลองลองขึ้นมาดู
ไม่มีไก่อะนะ
เออไม่มีละ
ไม่มีแล้ว จะมีตัวยี่เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัส
ระเบิดไอ้สัตว์ หนีหนีขึ้นดิมึงขึ้นไปดิ
ระเบิด
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยตีโฟไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เออไอ้เหี้ย
เออ
เออ
จิ้มรหัสผิดนะ
เออ
หรืออะไร
ไม่รู้อ่ะกูจิ้มศูนย์ปุ๊บแม่ง
เหี้ย
ระเบิดเลย
จู่ประตู จู่ๆไอ้ช่องข้างๆประตูมันก็เปิดเลยมันก็ยื่นซีโฟออกมาให้พวกกู
เฮีย ไปกูว่าเปิดอันนี้แหละ <laughs> กูว่าลงไปทางนี้แหละ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถือไอ้นี่ไปที่เปิดประตูเนี่ย
ศูนย์
แม่งกดศูนย์ตัวเดียวแม่งระเบิดเลยเฮีย ไม่รู้ว่ากูไปกดโดนปุ่มอื่นหรือเปล่าแบบนิ้วมันแบบ ยึกยือยึกยือไปอะ ไป <laughs> ใครมันย่อไป <laughs> มึงไม่ตกบันไดแล้ว
บอกว่ากูต้องหมุนไอ้เหี้ยนั่นอีก
ไม่รู้ว่าลองดูเอาเฮียเฮีย
ศูนย์ที่หลังอย่ากดศูนย์ มันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ได้ G
ภาษารัสเซีย
รัสเซีย
อ๋อ
ใส่เข้าไปแล้ว
เอ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดิ
หมุนต้องหมุน หมุนยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูลำบากชิบหายเลยวะ ไม่หมุนกูว่านะนี่เอาเอานิ้วเอานิ้ว สอเข้าไปในนี้นี่
ให้มันให้มันไว
นี่นี่ จี้เข้าไปในเนี้ยเออเข้าไปในเนี้ย
ๆให้มัน ให้มัน เอ้ยได้แล้ว
อ้าวเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเอาเอา
ประตูบัก
ประตูเป็นเหี้ยอะไร
อะไรเนี่ย
ติดที่อะไรเนี่ยติดที่อะไรเนี่ย
รถไฟเหรอ
เอ้ยรถไฟว่ะ
There must be a battery
เอ้า
อ๋อเนี่ยต้องหาแบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่ข้างบนไงมันถือมาได้เหรอ เดี๋ยวลองดิเดี๋ยวกูขึ้นกูขึ้นไปเอาแบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวกูมาหยิบแบตเตอรี่แป๊บนึง
อิ่ม <laughs>
มันเอาไปได้เหรอวะแบตเตอรี่เนี่ยถามจริง
มันไม่น่าใช้แบตนี้เปล่าน่าใช้แบตอื่นเปล่า
แล้วเนี่ยต้อง ไปอย่างอื่นต่อ ไปเฮี้ยนั่นแหละไอ้ตรงนั้นน่ะ
ไอ้ตรงระเบิดนะ
แล้วก็หาแบตเตอรี่มาชาร์จตรงนี้ป่ะ
เนี่ยมันมีแบตเตอรี่เนี่ยแล้วยังไงอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่นี่อันนี้มันเป็นตัวจ่ายไฟมันตัวชาร์จ
เออแล้วจะต้องหาแบตเตอรี่มาชาร์จตรงนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างป่ะ
อ๋อ
อันนี้ปะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะนี่นเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้างเออข้าง ข้างล่างมีอะไรอีกปะ ไหน
ไหน
เนี่ยมีอะไรบ้าง
ไอ้ข้างล่างอ่ะไอ้ข้างล่างมีอะไรบ้างมึงสำรวจกันหมดยัง
ไม่มี
ดูดูให้ทีหนึ่ง
ข้างล่างไม่มีอะไรเลย
เออลงลงไปด้วยมันเป็นทางมันเป็นรางรถไฟอ่ะข้างข้างข้างบนมีอะไรอ่ะมีแค่นั้นเหรอ
เนี่ยมันมีที่ตรงเนี้ยเห็นป่ะเหมือนข้างบนเลย ไอตัวเสียบขั้วแบตเตอรี่อ่ะ
อืม
เออ ต้องแบตเตอรี่มาใส่มั้ง
แล้วก็ใช้กุญแจกุญแจอยู่ใช่ป่ะ
มีกุญแจ
นี่กุญแจป่ะ
ใส่กุญแจไว้ก่อนไป
ไอที่วางข้างๆอ่ะ
เออยังไม่เจอผีเลยนะเว้ย <laughs> เจอแค่ซอมบี้เฮีย
นี่
อย่าบอกนะเราต้องขับรถไฟด้วย <laughs> เกมมันจะเยอะขนาดนั้นเหรอ
รถไฟน่าเป็นตอนจบ น่าเป็นตอนจบเลยป่ะ
ไม่รู้อะแต่ไฟมันก็ใหญ่อยู่นะกูว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้ขับรถไฟทำอะไรอะ
น่าจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้
ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เอาไว้เอาไว้เปิดประตูข้างล่างเอ๊ะตรงนั้นไม่เหรอที่เราลงไปอะต้องไปกดไอ้ <coughs> ข้างล่างอะเอาเอาที่ save ไปเราไป save แล้วเราก็
เนี่ยแผ่น save เนี่ยแผ่น save
วิ่งลงไปวิ่งลงไปกด ระเบิด
หรือว่าเราต้องหนีให้ทันวะ
หนีทันเนี่ยขนาดกูอยู่ข้างบนกูยังวิ่งหนีไม่ทันเลยมึงบอกระเบิดระเบิดกูรีบวิ่งออกมาเลย
เออน่าจะไม่
ยังไม่ทันเลย
น่าจะไม่ได้อะไก่เกิดปะวะเกิดแน่เลยเฮีย
น่าจะเกิด
หมอฟอกฟอกเงี้ยเฮีย ข้าไม่อยาก แหมหนีกันเป็น part เลยเฮีย ตายอย่างโง่เลย
หนี
<laughs> เนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
อีไก่บ้อ ไก่บ้อ
เกิด
เก่งเก่งกับไก่เฮีย
ชอบนอกลู่นอกทางมือแล้วก็โผล่มาแบบ
มามา มา
jump scare เหี้ย
อื้ออื้ออื้อตายซะไอสัตว์
เหี้ยนี่มันเซียนใช้มือแล้วด้วยว่ะ ใช้มือบ่อยอะเราอะ
Hand Simulator Master
อ๋อจำได้ละจำได้ละ
เอ้า
ไอ้เหี้ยประตู
ว่าแล้ว save save
กดแม่งสี่ปุ่มไป
กดใช้ใช้
ที่ไม่โดนนะมึง
ใช้นิ้วเดียวนะเว้ย
ที่ไม่โดนปุ่มเดียวนะ
อ๋อแล้วกูติดอะไรวะ
หนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก ไกลไป หนึ่งและหนึ่ง เอสแค่องศาก็ดี
มึงกดเลขเจ็ดทำไม
เจ๊
มึงกดเลขเจ็ดเลย
เอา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 ทำไมทำไมบั๊กมาอยู่ในเนี้ย
เอาแล้วกูอยู่ในนี้ไงอะ
ทำไมกูบั๊กมาอยู่ในเนี้ยเอา
เอา ที่ไหนเนี่ย
เอา
เอาเหลือที่นี้ก็ตายเหี้ยที่นี้ก็ไม่รอดไอ้เหี้ยคน
เอาตาย เล็งอย่างดีเฮียกดเลขเจ็ด
เฮ้ยพวกมึงพวกมึงทำอย่างนี้ไม่ได้พวกมึงต้องให้โอกาสแก้ตัวกูไม่ได้กูขอความเป็นธรรม
เออไปไปไปเอ้ยใครว่าอยู่ตรงเนี้ยหลบดิ
เฮียคิดว่ามันเป็นไอ้นี่แป้นคีย์บอร์ดอะ
ไอ้เหี้ยกดดังติ๊ดไอ้เหี้ยจบเลย
หนึ่งอยู่ข้างล่าง
ย้ำยังดีอ่ะหนึ่ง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 
อ้าว
ปิ๊ก
ค้างเหรอ
เลขเจ็ด
หนึ่ง
เอาไก่ล่องหนไอ้เหี้ยกูตีไก่ได้แต่กูมองไม่เห็นไก่ เหี้ยอะไรวะ กูเปิดประตูแบบ แบบหนังบู๊เหี้ยนาฬิกาหนึ่ง
ในแง่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แต่ว่ามันแต่มีแค่สามตัวเองนะ
เอองั้นก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเลย
เหรอวะ
เออมันน่าจะเลขมันน่าจะขึ้นจากหลังไปปะ
ไม่รู้อะ
ไม่เมื่อกี้เลขขึ้นตัวแรกเลย
อ่ะ
ตัวแรกอ่ะ
ไหนหนึ่ง
นี่ไงเหี้ย
บ๊ายบาย
หนึ่ง
เหี้ยอะไรนี่
บ๊ายบายทุกคน
เจ็ด
กูว่ามันกดแล้วมันต้องแบบต้องรีบกดต้องรีบกดให้เสร็จปะโดนตัวอื่น
มันต้องกดได้ทันเวลาเปล่า
เอออาจจะต้องกดให้ทันเวลา
มาเริ่มกดแล้วเวลาจะนับถอยหลังอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออลองลองดูอะลองลองดูใหม่กูมาดูนาฬิกาให้แล้ว
ระเบิดระเบิดจะนับถอยหลัง
หนึ่งหนึ่งเก้านะมาละ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งจะหมดเวลาแล้ว หนึ่งหนึ่งหมดเวลา
ไอ้สัตว์เอ้ย มาแล้วมาแล้ว
ตกไปฉายทิ่มไอ้เหี้ยเอ้ย
เสียงโคตรแรงอ่ะ
พุกพุก
เสียงมึงโดนต่อยไอ้เหี้ย
ห้องนี้มัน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 ไปทะลุกันเนี่ย เนี่ยลองลองเอากุญแจมาเปิดก็ได้เนี่ยกุญแจอยู่ในลิ้นชักเนี่ย
รู้ไปไหนวะ
ทะลุกับห้องเมื่อกี้ไหมเหรอไอ้เชี่ยระวัง
อุ้ย เหี้ย
ไอ้เชี่ยแมงป่อง
ตัวเหี้ยอะไร
แมงป่อง เดี๋ยวกูลงไปกด มีใครกดปะไอ้ก้ากดปะ เอาไอ้เชี่ยกล้ากดแล้ว
กูยังไม่ได้กดไอ้เหี้ยหัวกูไปโดน
ตู้
เออ
กูไม่ได้กดหัวตัวละครกูไปโดน
โอ้โห เฮ้ยไกลมาไกลมา
ไหนไหนไหน เออเออทุบมัน
เออเอออย่าอย่า
กูมองไม่เห็นประตู
นักฆ่านักฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยชนกูไอ้เหี้ยกูเกือบกูเกือบกดแล้ว มันเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวกูดูให้ทีนึงกูดูให้ทีนึงก็ต้องมา
เออเออเออขึ้นขึ้นขึ้นไปดูก่อน
ช่วยกันกดไปคนละปุ่ม
มันจะดีเหรอวะ
แต่มึงกดศูนย์ปุ๊บไอ้ก้ากดหนึ่งกูกดสามแล้วอีกคนนึงก็กดหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอางั้นเหรอเออก็ได้นะศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งถ้ากูกดเลขอะไรกูเลขสามแล้วกัน
กดเลขสามเออ
อ่างั้นแสดงต้องมีคนหนึ่งกดหนึ่งสองครั้งอะไอ้หมีมันกดไม่ใช่ดิไอ้ต้าดิ
แล้ว ไอไอไอต้าไอต้ารอรอ รอกดเลขหนึ่งไว้นะไอต้า อย่าเพิ่งกดนะให้ให้กูกดก่อนนะ
นี่นะ กูเล็งก่อนเล็งก่อน
มึงอย่ากดนะเล็งอย่างเดียว
<laughs>
อะไรกันเลย
ไอ้เหี้ยกูเกือบกดแล้ว
อย่าอย่าเด็กเดียวได้บอกพร้อมเลยอย่าเพิ่งอ่ามา
พร้อมนะ
เออเออ
หนึ่งสองสาม
กล้ากล้าพร้อมยัง
กดแล้วกดแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเออสาม
หนึ่ง
สาม สาม
สามเก้าสาม
เอาเหี้ยปุ่มเอาเหี้ยเป็นหก เออเลย
สี่
ไอ้เหี้ยมึงก็เห็นอยู่มึงกดสามว่าเป็นหกได้ยังไงวะ
ไม่กูกูเห็นปุ่มมันลอยออกมา
เอ้าไอ้เหี้ยปุ่มลอย
ปุ่มปิ้นนี่
ปุ่มปิด
เอามา
ศูนย์ หนึ่ง ไอ้เหี้ยมึงมึงอย่างเงี้ย
หนึ่งยัง
ยังยัง ยังหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสาม สาม สาม ห้าห้าไม่ได้เหี้ย
ไม่ยอมกด้
ไอ้เอ ยกูวาง
ไม่กล้าไม่ยอมกด
วางนิ้วกู กูวางนิ้วถูกแต่กูวางตัวเองไม่ถูกไอ้เหี้ยเอ้ยตัวกูอยู่ไกล
นี่ไงเรากำลัง speedrun อยู่
ปิดรันจากไก่เลย
ฆ่าไก่เร็วที่สุด ไก่ทรมานไก่ ขับแค้นใจ
เริ่มขาด
สี่สองแล้ววะ
สี่สองก็ให้ได้ไอ้อะ
อ่ะกดแล้วนะ
อ่ะ
เออ
กดดิ เออสี่สองสอง
หนึ่งสี่สอง เออเลอร์เอ้าไอ้เหี้ย
เออเอ้า
เวลามันเปลี่ยนเหรอหรือยังไงวะไอ้เหี้ย
ตุ่ม
ไม่น่าใช่อ่ะ
มันคืออะไรวะ
ไอ้หมี
ฮะ
ไอ้หมีกูไม่ได้จะบอก
เออ
มันบอกว่าเวลาหลังเที่ยงคืนอ่ะหลังจากตีหนึ่งไอ้หลังจากเที่ยงคืนมาแล้วอ่ะมึงต้องไปปรับเวลาในเครื่องของมึงให้เป็นเวลาธรรมดา
เวลาธรรมดา
ให้กลายเป็นให้ให้เป็นเวลาก่อนให้เป็นเวลาก่อนก่อนเที่ยงคืนอ่ะ
เหรอ
เออ
นี่เกมบั๊กเหรอหรือไง
ไม่งั้นก็กดโค้ดไม่ได้
เหรอ
ก็คือดูจากตรงนั้นแหละถูกแล้วอ่ะ
ใช่ ช่แต่เวลามึงต้องก่อนตีหนึ่งอ่ะก็คือต้องให้ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งหนึ่งสิบสองอ่ะ
เหี้ย
อ๋อ
มันต้องเป็นไม่ใช่หนึ่งสิบสองเลยต้องเป็นสิบสองถึงยี่สิบสี่
อ๋อห้ามเป็นศูนย์ก่อนใช่ไหม
ตั้งแต่หลักสิบ ใช่ห้ามเป็นศูนย์ก่อนต้องเป็นหนึ่งต้องเป็นสิบถึงยี่สิบสี่อ่ะ
ว่ามันต้องมีเลขสี่ตัวแต่อันนี้มันขึ้นแค่เลขสามตัวเองถึงใส่เลขสามตัวไปมันก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งมันก็คือจะบั๊กใช่ไหมมันมาจากเวลาเครื่องคอมใช่ปะ
เครื่องในหนีใช่เวลาโฮเวลาเครื่อง
สิบสองเอ เอ็ม ไม่ได้
host อ่ะ
อ๋อเอาเลขง่ายๆอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้ามาหนึ่ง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 กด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 
<laughs>
เออสิบเอ็ดนาฬิกา
มันจะเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเก้าก็ได้เป็นจุดศูนย์เก้าก็ได้ให้เผื่อเวลามันหน่อย
เป็น เอ เอ็ม
ได้ได้ได้
เกมบั๊กไอ้เหี้ย
ไปเร็ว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 นี่ไงก็ให้ตากดหนึ่งสามตัวแล้วมึงก็กดศูนย์ตัวเดียว
เออ
ให้ให้มันกดเองอะ
<laughs> กูกดเองหมดเหรอ
เออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ยใครชนกู <laughs> กระเด็นเลยสัตว์อะไรนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ปะ
เออหนึ่งหนึ่งสามตัวแล้วก็ศูนย์ตัวหนึ่ง
เอ้ยได้แล้ว
เออ
เออ
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เข้าไปก่อนเลยเยี่ยมงคน
ไปไปเดินเข้าไป
เอ้ยไป
แค้นอ่ะ
กลิ่นเหมือนอันตราย มันมีตัวเหี้ยอะไรอีกไหม <laughs> ไอ้เหี้ยหมู
เออ
หมูหรือแกะ
ลุกด้วยยี่เจ้าลุกด้วย
ไอ้หมูหรือแกะ
เออ ไม่รู้อะ
แพ้ไอ้เหี้ยมันคือแพ้
แพ้เหรอหมู
แพ้หรือแกะวะ
แปะ
แกะกลายพันธุ์ <laughs> เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แปะแปะ
เป็นแงะไอ้เหี้ยแกะก็แกะกับแพ้เป็นแงะ
แงะ แงะ
ไปไปไป
save ก่อน save
ไปไป save save ก่อนไอ้เหี้ย save ก่อนไอ้เหี้ยมันเล่นเตอร์ติดด้วย
แม่งเกม bug ไอ้เหี้ย
ไอ้นัก นักวิจัยเล่นเตอร์ติดไอ้เหี้ย
เปิดไงไอ้สัตว์
กดปุ่มอันอันที่สี่
นี่นี่กูเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้เปิดงี้เปิดงี้
เปิดละ
หัวถู
เอาไอ้เหี้ยใครมาชนกูไอ้นี่หล่นไหมเนี่ยเอาหล่นไอ้สัตว์
โอ้ย
<laughs> กูว่าต่อไปต้องเจอผีแน่นอนเลยไอ้สัตว์
เอ้ยเอา
มันเหมือนกูป่ะมึงขึ้นไปแล้วเห็นเห็นแปลกๆเลยป่ะ
เห็นหมู เห็นหมูหมูอยู่ในหลอดหลอดแก้วเลย
อ๋อเออหมู
แต่ตอนแรกไม่มีนะ พอขึ้นไปแล้วเห็นหมูอยู่ในหลอดแก้วไอ้เหี้ย
กดแม่งทุกปุ่ม
โอเคได้หมดแล้ว
There is something floating อะไรอ่ะมีอะไรลอยอยู่
Biohazard Containment
ที่เก็บที่กักเก็บอาวุธชีวภาพค้างกดละ
ไปปะ อ่ะเจอแล้ว
save ละ เฮ้ยเฮีย
ไป
โอเคครับก็ เริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมึงอย่า <laughs> อย่าเพิ่งไป ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยหมู
เริ่มน่าสนใจดีคอนติเนีย
เหี้ย
ที่ไหนเนี่ยที่ ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ย
to be continue
ทูดูกูอยู่ไหนเนี่ย
อย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไป
เออเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง อยากเล่นต่อเลยวะ